ำแล้วข้ามแดน
เก่งมากน้องรัก
ไปทวงความแค้นกูคืน กูสุดระทม ขมคืน กูสุดจะฝืน ชาวคำถ้าได้เปรียบแล้วกู จะเหยียบอกฆ่า มันให้ตก ตายตาม
เสด็จพี่ข้าฟาบาท
เสด็จไปก่อนพระเจ้าค่ะ
ไอ้จ้า
กูพร้อมกูพร้อม
พระจึงมี พจนาถ ประกาศกอง สั่งแม่ทัพ นายกอง ทางซ้ายขวา เตรียมให้พร้อม ทั้งภาชี และพชา ไม้มุงยุทธนา รา วี รานช้าง ต้องย่อยยับ ดับสิ้น ยึดถิ่น ทองทา อย่านายนี้ เตรียมให้พร้อม ทั้งพหล พลโยธี รบพุ่งภัยรี เล่งเกลีย ทา ว่าแล้วบ่ชาทีเร่งจอรรียุทธนา ว่าแล้วบ่ชาทีเร่งจอรรียุทธนา คือกองท้องโลกาเร่งไข่ข้าเข้ารอมลานเฮอเอ้ยจอยแม่นาสู่คำรานของเลียมเอ้ยเอ้ยจอยแม่นาสู่คำราน เฮ็ดยังบอกเคยสิมาเอื้อนเอ่ยเป็นลาว ยังบอกเคยสิมาเอื้อนเอ่ยเป็นลาวสั่งทหารให้เคลื่อนทัพกูจะกำกับกำชับมัน สั่งทหารให้เคลื่อนทัพกูจะกำกับกำชับมันศึกตายไม่ไม้ เข้าประจันประจามิตรไม่คิดเกรงเอ่ยจอยแม่นาสู่คำลาของเลียมเอ่ยเอ่ยจอย แม่นา ของเลียมเอ่ย เห็ดยักยังบอกเคยสิมาเอื้อนเอ่ยเป็นลาว ลูกคู่ไม่ช่วยกันบ้างเลย